Ignite Show Hatyai University Ignite Show Ignite Show Ignite Show.
สวัสดีครับผมอาจารย์สันติชัยแย้มใหม่นะครับวันนี้ก็ตั้งใจจะมาพูดเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับสิ่งที่ใกล้ๆตัวเรานะครับอย่างเราคนใต้นะครับเราจะรู้จักโนราว่าโนราเนี่ยเป็นเรื่องของศิลปะการแสดงเป็นเรื่องของการสวมใส่หน้าพรานนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดมิติใหม่นะครับให้ทุกท่านได้รับทราบในมุมมุมหนึ่งของโนรานะครับที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อแต่ก่อนที่จะพูดไปในรายละเอียดนะฮะผมจะทำความเข้าใจทุกท่านก่อนว่าความเชื่อนี่คือเรื่องที่เราไว้วางใจสิ่งนั้นอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมนำเรื่องโนราเหยียบเสน นะฮะมาให้ทุกท่านได้รับทราบเสนคืออะไรนะครับเสนคือโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะครับ มักจะเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเด็กที่แรกคลอดเนี่ยเกิดมาถึงปั๊บเนี่ยมันจะมีผิวเป็นนูนๆนะครับสีดำหรือบางครั้งก็จะเป็นสีแดงนะฮะมีลักษณะที่ไม่น่ามอง นะครับพอลูกออกมาอย่างนี้ปั๊บพ่อแม่เนี่ยก็จะไม่สบายใจนะครับก็จะสรรหาวิธีแล้วบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีภูมิปัญญาอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่เมื่อเป็นโรคนี้ปั๊บเนี่ย ก็จะพาไปให้โนราเหยียบนะครับ ซึ่งที่มาของเรื่องราวนี้มันมาจากคติของพราหมณ์อยู่อันหนึ่งนะครับผมได้ไปคุยภาคสนามกับพราหมณ์ที่พัทลุงท่านหนึ่งนะครับท่านเล่าว่าเสนนี่เกิดจากการกระทำของพระอิศวรพระเป็นเจ้านะครับที่สาปแช่งต่อพระจันทร์นะฮะแล้วก็พระจันทร์ก็มีหน้าที่น่าเกลียดและท้ายที่สุดก็ พระอิศวรรักษาให้นะครับนี่คือเป็นที่มาที่ไปอย่างสังเขปของเสนนะครับสำหรับในคติของโนราซึ่งรับพิธีกรรมเนี้ยมาจากพราหมณ์นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเหยียบเสนเนี่ยก็เลียนแบบมาจากท่ารำของพระอิศวรเช่นกันโดยนะครับในพิธีกรรมการเหยียบเสนเนี่ยจะต้องทำในพิธีโนราโรงครูเท่านั้นเนื่องจากว่าในพิธีโนราโรงครูมีองค์ประกอบที่สำคัญที่สามารถเหยียบเสนได้ก็คือ 1 ใบบอน 2 ลูกสะบ้า 3 หญ้าคา 3 อย่างนี้เป็น 3 อย่างแรกที่พระเป็นเจ้านะครับตามความเชื่อเนี่ยมอบให้แก่โลกในการสร้างโลกและจากนั้นตัวโนราใหญ่หรือว่าเจ้าของคณะโนราเนี่ยนะครับหรือบางที่จะเรียกว่าราชครูโนราเนี่ยจะเป็นผู้ไร่รำต่างพระอิศวรนะครับแล้วก็เหยียบลงบนเสนนั้นเสนนั้นก็จะหายโดยอัศจรรย์ซึ่งมีความเชื่อเรื่องของเวทมนต์คาถาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเรามาดูกันนะครับว่า วัสดุที่ใช้ในการเหยียบเสนนี่มีอะไรบ้างนะครับสมมุติว่าท่านไหนเนี่ยมีลูกหลานที่เป็นเสนแล้วต้องการไปให้โนราเหยียบให้นะครับก็จะต้องเตรียมขันทองเหลืองนะครับสำหรับใส่น้ำมนต์ รวงข้าว เงินทองแหวนชนิดที่มีหัวเหมือนแหวนที่เราใส่มีหัวนะครับ เตรียมไปแล้วก็ไปเข้าที่พิธีโนราโรงครูซึ่งพิธีโนราโรงครูน่าจะมีอยู่2แบบด้วยกันคือพิธีโนราโรงครูใหญ่กับพิธีโนราโรงครูเล็กโดยตามแบบฉบับของโบราณนะครับโนราที่รำบนเวทีไม่สามารถเหยียบเสนได้นะครับอันนี้ขอทำความเข้าใจเพราะบางท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเนื่องจากอะไรเนื่องจากไม่มีองค์ประกอบที่สำคัญในการเหยียบเสนก็คือลูกสะบ้า หญ้าคาแล้วก็ใบบอนนะครับลูกสะบ้านี่แทนโลกมนุษย์ใบบอนนี่แทนท้องฟ้านะครับแล้วก็หญ้าคานี่จะเป็นตัวยึดโยงโลกกับน้ำให้อยู่ด้วยกันนะครับนี่คือรายละเอียดในภูมิปัญญาของโนรานะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าการเหยียบเนี่ยทำอย่างไรเวลาจะเหยียบเสนนะครับตัวโนราใหญ่อย่างในภาพนะครับโนราใหญ่จะต้องลงอักขระที่หัวแม่เท้า นะครับอักขระที่ลงเราเรียกว่าอักขระเป็นภาษาขอมเรียกว่าตัวทมตัวทมในต่างตัวองค์พระนารายณ์นะครับถ้าเกิดว่าเราศึกษาเรื่องนารายณ์อวตารเนี่ยพระนารายณ์จะเป็นผู้มาปราบยุคเข็ญต่างๆเช่นเดียวกันครับโนราก็เลียนแบบคตินี้มาเอามาใช้ในการเหยียบเสนตัวทมมันจะมีตัวทมตัวผู้และตัวเมียนะครับตัวผู้สำหรับเหยียบให้เด็กผู้ชายตัวเมียสำหรับเหยียบให้เด็กผู้หญิงนะครับแล้วก็เวลาเหยียบเนี่ยถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะเหยียบด้วยหัวแม่เท้าเท้าซ้าย ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็เท้าขวาเวลาจะเหยียบเสนโนราใหญ่เนี่ยจะรำนะครับรำเป็นท่าครูขึ้นมาหนึ่งท่าแล้วลูกคู่เนี่ยจะตีเครื่องหรือภาษากลางจะเรียกว่าเล่นดนตรีจังหวะเชิดพรึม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 นะครับจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่รุกเร้านะครับเป็นจังหวะที่เราใช้เชิญครูโนราเข้ามาประทับทรงเราก็จะใช้ในการตีเครื่องเหมือนกันและโนรา รำเสร็จปั๊บจะใช้นิ้วเนี่ยชี้ลงไปที่เสนและภาวนาคาถาที่ใช้นี่ก็เป็นคาถาพระเจ้า5องค์นะครับก็คือนโมพุทธายะนั่นเองแต่มันจะมีความพิสดารแล้วแต่สายตระกูลของโนราชี้ลงไปปั๊บแล้วโนราใหญ่จะใช้รวงข้าวที่เตรียมมาเนี่ยปัดพร้อมร่ายเวทมนต์นะครับเชื่อกันว่านะครับอันนี้สำคัญ นะครับเชื่อกันว่าพอเหยียบเสร็จปั๊บเนี่ยเด็กจะหายอย่างอัศจรรย์อย่างอันนี้ผมประสบการณ์ตรงเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นโฆษณาหรืออย่างไรผมเป็นเสนที่บนศีรษะตรงเนี้ยนะครับผมไปรักษาโดยวิธีการทางแพทย์จี้มันก็หายไปท้ายที่สุดมันเป็นกลับมา จนต้องยินยอมเข้าไปสู่รับพิธีกรรมของบรรพบุรุษของเรานะครับการเหยียบเสนแบบโนราเนี่ยมันก็หายจริงๆอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวไม่ทราบว่ามันหายด้วยวิธีการใดแต่ว่าบรรพบุรุษของเราได้สร้างภูมิปัญญาชุดนี้ไว้ นะครับให้กับลูกหลานของเรานะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นความน่าภูมิใจนะครับคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในการเหยียบเสนเนี่ย ผมไม่ขอแสดงความคิดเห็นว่าเสนมันจะหายด้วยวิธีการอะไรนะครับไม่ขอท้าทายวิทยาศาสตร์แต่สิ่งหนึ่งที่อยากชักนำให้ทุกท่านเห็นก็คือคุณค่าของวัฒนธรรมที่อยู่ใกล้ตัวนะครับบรรพบุรุษของเรารู้จักเอาศิลปะนะครับการแสดงวัฒนธรรมในพื้นบ้านของเราเนี่ยมาใช้ในการเยียวยา เยียวยาแล้วรักษามันจะสร้างให้คนเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจใน วัฒนธรรมตัวเอง มันมีความโดดเด่นด้านการแสดงความบันเทิงแล้วก็ด้านการรักษาโรคและอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึงเมื่อบุคคลมีความรู้สึกรักในศิลปะบุคคลก็จะรักชุมชนมีเกิดความภาคภูมิใจในชุมชนแล้วก็มีกำลังที่จะ ในการที่จะพัฒนาชุมชนต่อไปนะครับซึ่งเป็นประเด็นหลักที่สำคัญนะครับสำหรับ เรื่องของวัฒนธรรมกับมนุษย์นะครับก็วันนี้คิดว่าทุกท่านคงได้ความรู้พอสมควรนะครับก็คงจะขอจบนะครับเรื่องของวัฒนธรรมไว้แค่นี้ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสอีกก็จะได้คุยกันเรื่องมิติอื่นๆของโนรานะครับโนราบ้านเรามีเรื่องที่น่าสนใจได้อีกเยอะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Ignite Show Hatyai University. Ignite Show Hatyai University. Ignite Show Hatyai University. Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show. Ignite Show. Ignite Show.